สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันกับบ่าวอีสานสายล่าแล้วครับมื้อนี้ กับการต่อนกคือเก่านะครับผม ต่อลำโพงนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม เสียงนกอะขันอยู่นี่ครับนี่ในนี่ครับ ในป่านี่ครับ หลายตัวอยู่ครับผม แต่ก็บ่รู้ว่าสิ มีนกเขาบ่นะครับ เอาจังใดก็ บ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผม รอลุ้นรอติดตามเบิ่งครับ มื้อนี้ก็มาตะเวนเติบอยู่ครับผม ถ้าบ่เป็นตะคือก็ ย้ายหม้องไปเรื่อยๆนะครับ ไม้ก็แถวเก่าๆแล้วครับผม แถวเคยได้เนี่ยนะครับ เอาจังใดก็เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ บ่เว้าหลายครับผม รอลุ้นรอติดตามครับ เรียบร้อยครับผม เสียงกลางครับ เสียงกลางครับผมโอ้ โอ้พี่น้องไล่นะ สุดยอดเลยครับนกตัวนี้ เบิ่งไล่ครับ อู้ สุดยอดครับเมื่อนี้เอาจนค่ำครับ ไม้แรกมันบ่ลงครับผมเถียงแต่บ่ลงครับ ไม้สองครับ เถียงจนค่ำครับนี่ เถียงอยู่นี่ครับโดนเติบ นกผมมันหมอบครับนก มันย่านอีกาครับเบิ่ง อีกาวังพันนี่แหละครับอยู่ป่านี่ โอ้หลายหลายครับ นกมันบ่ยางครับนกป่ามันเลยลงสาครับผมเถียงโดนเติบครับ หนุนดีครับนกตัวนี้เสียงกลางครับเสียงหน่อยไปกลางนะครับผม เต็มคออีกแล้วครับ แข่งกับใหญ่นะครับผม แข่งใหญ่ดีนะครับ ดากเหลืองดีครับตัวนี้ ข้ามก็ ดีแน่อยู่ครับข้าม แต่สนับปีกนี่อู้อย่างงามเลยครับตัวนี้ เบิ้งครับที่จัดเลยครับ นกตัวใหญ่แห้งครับตัวนี้ สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะมือนี้ก็ถือว่าเอาหมานอีกแล้วครับนี่ หมานต่อกันเลยครับ เรื่อยๆครับบาทนี้ นกเริ่มคึกนะครับ ยีหลาผมยานกาครับหมอบตัวยอเลยครับผมหอดบ่ยางบ่ยางครับนกปลามันเลยลงสาครับ ตามจริงนกตัวนี้มันสิลงแต่โดนๆครับเบิ้งครับ เสียงกลางนะครับผม หน่อยนะครับหน่อยไปกลางเนาะ เสียงมวนอยู่ครับแต่ว่าบ่รู้ว่าจะกุกนะครับผม เพราะว่ามาก็มีแต่เถียงกับคู่นะครับบินมาแต่ฟังพุ่นครับ แล้วก็มาจับหนีนะครับนี่ กุกอยู่ข้านี่ครับเถียงโดนเตือครับ จังสีลงนะครับผม ก็ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะมือนี่หมานอีกแล้วครับ คอยหมานเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ้งเรื่อยๆนะครับ เบิ้งครับโอ้ลายนะเบิ้ง พี่น้องเอ้ยตัวนี้ งามอีกแล้วครับ ช่วงนี้นกไทยคนเรียบร้อยครับงามครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คำอีกแล้วครับมื้อนี้ขี่ตะเวนลงนะครับ ก็ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานนำแน่เด้อครับผม ท่านที่กดติดตามแล้วก็ขอบบุญขอบคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ ทุกการติดตามก็มีความหมายสำหรับบ่าวอีสานนะครับผม ก็จังใดก็ขอบคุณที่สนับสนุนบ่าวอีสานนะครับผมที่กดติดตามกดคอมเมนต์กดไลค์ให้นะครับผมนี่แหละครับ เฉลยกับแบงค์อยู่ตลอดครับ อยากได้ก็ โทรมาครับผม ได้ราคาผมก็ปล่อยนะครับ <laughs> มันก็บ่แม่นสิได้ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะส่วนสิได้ครับสองหม่องสามหม่องครับ ถือตัวใจก็จังเข้านะครับผม เอาจังไดก็ฝากไว้เท่านี้ครับ จากกันไปด้วยเชลยเสียงกลางนะครับผมมื้อนี้ สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องลำลำรวยๆนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจน มีความสุขทุกๆท่านนะครับผม แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยอันตรายใดๆนะครับผมสำหรับมื้อนี้ผมบ่าวอีสานก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ